เฮ้ย อยากได้ผลว่าเฮ้ย ผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคาพันห้าเฮ้ย ซื้อไป เฮ้ยเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux หรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆใน Bloxfruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ย โคตรคุ้ม อย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคน ว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะ สนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมสุดเจ๋งและครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วประเทศประกอบไวหายห่วง มีแอดมินคอยให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจ ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ถ้าคุณชอบคอมเราคือเพื่อนกัน อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนโอ้โหคือช่วงนี้ใช่ไหมทุกคนคิดถึงดีมกันไหมครับคือหายไปเลยนะไม่ได้มาทำคลิปกับเราเลยนะครับก็เลยนะครับคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับเอาดวงแฟนมาสุ่มผลดีกว่านะเนื่องจากที่แบบว่าแฟนผมเนี่ยไม่ได้สุ่มผลมาก็นานอยู่นะเออดวงน่าจะแบบว่าล้นๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าดวงแฟนผมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับทุกคนโอเคก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้
อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Diw tv ด้วยนะครับผม
ใช่แล้วนะครับทุกคน เอ้ยเป็นไงได้ยินเสียงไหมเสียงเด็กกระโปรงเหมือนเดิมครับ
อ้าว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 
โอ้ยโอ้ยหยอกครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะให้แฟนผมเนี่ยมาสุ่มนะโอเค ก็อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe นะครับโอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลย let's go โอเคมาเดี๋ยวผมจะให้แฟนผมเนี่ยนะครับมาเริ่มเดินเองเลยแล้วก็สุ่มเองเลยเธอมาเลย เออ
มา มาดิก็มาดิครับ
เอาเลย
ไป ไปทางไหนนะ ลืมแล้วไม่ได้เล่นนาน
โอ้ยเด็กกระโปรงนี่แหละเดินขึ้นไปเออ
นี่ ใช่ไหม
ใช่ใช่
ตอนนี้ดวงพี่แบบล้นๆนะครับน้องๆ
ใช่เหรอแล้วเมื่อวานขาไปทำอะไรมาทำไมดวง
<laughs> เอามา
ดวงล้น
<laughs> เมื่อวานเขาเรียกแก้เคล็ดครับ
อ๋อแก้เคล็ดเหรอพอดีว่ารถเบียดนิดหน่อยฮะ
ทุกคนมีอะไรจะบอกไอ้ดิวมันพาเราไปสี สีกับอะไรนะ
ไม่มีไม่เคยทำ
ไปสีกับเอ่อที่มันเป็นอยู่ข้างๆอันเนี้ย ข้างๆอะไรนะ
ถนนนะนะ
ข้างๆถนน
บาริเออร์
เออ ทำไปได้ เอาละ มาละ
โอ้ยได้ผล love อ่ะเธอเฮ้ยเฮ้ยผลผลกระจอกอ่ะ
คืออะไรอ่ะ คือไหนอ่ะ
เลขสองกดเลขสอง
เฮ้ย
เอ้ยผลกระจอกผลกระจอกผลกระจอก
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ต้องดีใจครับ
เกินไปเปล่าว่า
เออกดทิ้งไว้เลย
อันนี้นี่เขาเรียกว่าเซิร์ฟเซิร์ฟ
เออดีครับเออ
เซิร์ฟเซิร์ฟ
อันนี้ผลแรกเซิร์ฟทุกคนเดี๋ยวเราไปดูผลที่สองดีกว่าใช่ไหมเธอเฮ้ยแต่แต่ทำไมดวงเธอมันกระจอกจังวะ
ไม่แล้ว สมเองไหมล่ะเอาไหม
เฮ้ย แต่ดวงเธอมันกระจอกจริงนะมันไม่ได้ผล love เนี่ยเอามาทำอะไรย่ะไม่เอาผล
เอามา ก็เขารักเธออ่ะ
love เอ้ย เอ้ไม่ต้องอิจฉาครับทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเคครับมาทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปดูรหัสที่สองดีกว่าครับไป let's go
มาครับรหัสที่สองรหัสที่สองไปทางไหนไปทางนี้ใช่ไหม
ไปทางใจอ่ะ
ไปเหอะไปไปนอนซะ
เออเธอจะรีบไปไหนอ่ะต้องค่อยๆสิมันจะได้ดวงดีๆ
ผม ผมผมผมรีบไปสุ่มผลครับ
อ๋อรีบไปสุ่มผล
ใช่เวลาดวงมันมีจำกัดครับผม
เหรอครับสุ่มไปดิโอ้ยผล rebirth โอ้ยผลผลกะโหลกอะครับ
ดวง เอ้ยอะไรเราตกใจฮะ มันคือผลอะไร
โอ้ ผลตายแล้วเกิดใหม่
เอ้าก็ดีนะ
ไม่ดี
โอ้
มันถือว่าเกลือนะเว้ย
มารอบนี้เอาจริง
อะไรมันสุ่มเฮ้ยทำไมทำไมทำไมเราเราแบบว่าเราไม่รู้ว่าเราเล่น Bloxfruits มากี่ปีเนี่ย
เล่นมาสองปีครับไม่ทราบอะไรเลยครับผมไม่ทราบอะไรเลยครับ
อะไรโอ้โหดูดิทุกคนดวงโคตรเกลืออะไรอ่ะ
ผม ชีวิตผมมันก็เหมือนนายกอะครับอยู่ไปก็ไม่รู้อะไรเลยกริบ
<laughs> อะไรคือจะเล่นมุกอะไรคืออยากจะสื่ออะไรให้ฮะ
โอ้ย
โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูรหัสที่สามดีกว่ารหัสนี้ดีมโคตรกระจอกหลอยถ้วยเลย
เฮ้ย
เออไม่ใช่ครับดีมากครับโอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันรหัสที่
สาม
สิบยังแจ๋วนะแจ๋วสะจนนะ
สะจนหน้าทีบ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 
โอ้ยไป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 รหัสต่อไปเลยครับ
โอเคโอเคโอเคมารหัสที่สามกันเลยนะครับผม
มึงจะเหน่อเพื่ออะไรอ่ะโอเคเนี่ยเธอเดินเอาเอาเลย
ข้าเจ้าเป็นสาวเสียงไง
ขอดวงดีๆนะถ้าดวงเกลือไม่ไม่เอานะออกจากเกมไปเลยเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน
โอ้ยแค่เล่นก็โง่แล้วเนี่ยทุกคนมุมมองดีว่าจะประมาณนี้นะครับที่เล่นกับผมอ่ะ
ขอโทษเลยมา เอ้าทำไมมันเครื่องไม่ได้วะ
ขึ้นบันไดสิขาไปโง่
เครื่องมันแหลกครับเครื่องมันแหลกครับ
โอ้โหไอ้ก้าวร้องแหลกหรือกูต่อยหน้าแตกเลยแก่นี่แม่ง
อ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้ยซูมออกดิท่านผู้ชมเขาไม่ชอบมุมอย่างนี้เออมุมกว้างๆดี
แล้วครับอันนี้อะไร
ขึ้นไปด้านบนตรงนี้ไม่เกี่ยวเฮ้ยนี่มันมึนนะเว้ยเนี่ย เออซูมไปเลย
มา มาลวงเลยเสือมันโมตามันกับสกับ
อะไร
สวดมนต์ไง
อะไร สวดมั่วไม่ได้สวดมนต์สวดมั่วเนี่ย
one two three three three
แล้วโซ่โอ้ยผลซะโอ้ยผลคุยเลยเนี่ยเกลือเฮ้ย
เลยอาดาเขาเชี่ยวชาดังใจ
ไอไก่เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมา
แต่พูดอีกรอบสุ่มเองเลยด้วย
เฮ้ยทุกคนดูดิดูดวงของไอเวนนี่ดิโอ้โหโคตรเกลือโอ้ยแก่เอ้ยเอาให้มันดีๆหน่อยไม่ได้หรอ
อ้าวทำไมมันไม่ตายวะ
มันไม่ตายครับ
ไปไปภารกิจวันนี้คือไปให้มอนฆ่าครับผม โยโยโยผู้เล่นผู้เล่นไปรหัสที่สี่กันเลยครับผม
เฮ้ย
มา รหัสที่สี่อันนี้เอาจริงแล้วเมื่อกี้วอร์มไหม
อ้างอีกแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้วอร์มจริงๆแบบโหเมื่อกี้ทำให้มันเป็นคอนเทนต์ตลกตลกไปงั้นน่ะ
โอ้ยมันอ้างอ่ะไอเนี่ยมันไม่อัดคลิปแล้วความโม้แม่งมาเพิ่มนะเว้ยเอาแล้วไปเก็บมาทำไมเราเฮ้ยเอเอาเอา
เอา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 
เอาเอาเอา
อะไรอ่ะเอ้าแล้วสีฟ้าหายไปไหน
โอ้ยทุกคนครับดูความโง่เนี่ยฮะ
เฮ้ยทำไมแค่นี้ต้องด่ากันด้วยอ่ะ
ก็มันโง่อะไม่ได้ด่าได้ไงครับมันโง่
เฮ้ย มึงด่ากูรอบกูถอนงอกมึงแน่
กูอะไรแก่
มึงสีแก่
เออสุ่มเลยโง่
มา
บิวหน่อยบิวหน่อยดีกว่าได้ดวงดีย้ายก่อนสุ่มบิวบิว
แทนทัน
โอ้บนบอมแทนคุยเลยโอ้
มันคือผลอะไรอ่ะ
ผลกล่าวที่สุดในบรรดาสามโลกผลบอมผลระเบิดไงเอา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 โอ้ย
เอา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  ก็บอกว่าวอร์มไงไม่เข้าใจอ่ะวะ
โอ้ทุกคนดูดิผลโคตรเกลือโคตรกะโหลกอะดวงอะ
อ้าวทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ลองให้ดิวสุ่มรหัสที่ห้าด้วยมือของตัวเองนะแล้วถ้ามันเกลือนะกูจะถอยฟันแม่งเลย
เออ โคตรกากอะเออมาอยู่ให้กำลังใจเขาด้วยโอเคทุกคนเดี๋ยวรหัสที่ห้าเดี๋ยวผมจะเป็นคนสุ่มเองนะครับเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงไปเลย let's go โอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้ก็ไปอยู่กันในรหัสที่ห้าหรือว่ารหัสสุดท้ายนะเดี๋ยวดูไว้นะไอไก่เข้าใจปะ
ฮะ ฮะ
ฮะ
ฮะ
ดูไว้ว่าผมเนี่ยนะครับดวงจะดีหรือเปล่าเดี๋ยวเธอดูไว้เลยว่าการสุ่มของเขาเนี่ยจะเป็นยังไง
เหมือนเดิมเกลือกว่ากู
บอกเลย ไม่มีต่ำกว่าผลมังกรต้องมีมังกรอย่างเดียวและมังกรเท่านั้นในการสุ่ม
เกลือกว่ากูอีกเกลือกว่ากูอีก
โอ้ยเดี๋ยวคอยดูขาก็คอยแหกตาจับตาดูแล้วกันเนาะไอ้แก่
หรือว่ามันจะต้องเป็นแบบว่าเดินรอบอันนี้เดินรอบอันนั้นหรือเปล่า
มันไม่เกี่ยวครับสูตรมันไม่เกี่ยวครับมันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเฉยครับเหมือนพระพุทธศาสนาและพระไตรปิฎกอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่มันไม่เกี่ยวอะไรเลยตอนเนี้ย
<laughs> โอเคทุกคนมาเรามาเริ่มสุ่มดีกว่าครับเพื่อเป็นการไม่เวลาเสียนะฮะ
เฮ้ยไม่เสียเวลา
อ๋อโอเคครับจับไปเลยสุ่มไปเลยครับผมไม่รีรอฮะไอ้ดูดวงมันดีอยู่แล้วทุกคนก็รู้นะครับสามสองหนึ่งไปเลย let's go ปุ๊บ
เกลือ
โอ้ยเฮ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 ้ยผลผลโคตรดีเฮ้ยผลผลดีผลมังกร
เกลือ เกลือ ขนอะไร จริงเหรอ
เออผลมังกรเฮ้ยเออจริงเออผลมังกร
จริงไหมจริงไหมเนี่ยเอาดีๆ เอาดีๆ
จริงๆเออเออไง
เฮ้ยเธอดวงดีอ่ะ
ไอ้ขวายผลสโมกไอ้โง่
อ้าวไอ้สัตว์มึงหลอกกูเหรอ
<laughs> แต่ก็ดีกว่าไอ้สไปค์กับบอมอ่ะ
เอออย่างน้อยเขาก็เขาก็มาสุ่มให้
ไม่เกี่ยวไม่ได้บอกให้เขาไม่ได้ขอ
นี่ค่ะ
โอ้ยไม่ได้ขอมาสุ่มเนี่ยไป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 
ค่าตัวกูแพงนะเว้ย
ไป ชิวโอเคทุกคนวันนี้ครับผมผมก็ให้แฟนผมสุ่มเนี่ยนะครับเป็นไงฮะโอ้โหดวงโคตรเกลือนะคือดีมดวงอย่างเกลือทุกคนครับผมไม่ไหวจริงๆเออดิวดิวขอไล่พนักงานคนนี้ออกเดี๋ยวผมเนี่ยจะไล่ดีมออกเลยนะครับผมเนื่องจากดวงไม่ดีนะเออสุ่มไม่ได้แต่ผลอะไรก็ไม่รู้เนี่ยห้าผลเนี่ยไม่มีผลไหนดีเลยเออผล love ก็อู้เป็นไม่ได้ดีอ่ะทุกคนก็รู้ใครก็รู้ให้พระพุทธให้พระพุทธไตรประสงค์ดูก็รู้อ่ะว่าผลไม่ดีอ่ะโคตรเกลือโอ้โอเคทุกคนเดี๋ยวนะตอนนี้ผมจะไล่ดีมออกจากบริษัท Diw tv อย่างเป็นทางการนะครับเงินเดือนก็ให้สูงให้ทั้งเงินเดือนเดือนละห้าหมื่นเออสุ่มได้แค่นี้โอเคครับทุกคนครับคลิปนี้เป็นไงครับใครอยากให้ผมเนี่ยทำคลิปกับดีมอีกนะครับหรือเล่นอะไรกับดีมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวก็จะมาเล่นให้นะครับผมเออคลิปมี map อะไรน่าเล่นหรืออะไรนะผมอยากลองทำ map อื่นบ้างนะครับทุกคนก็คอมเมนต์ไว้หน่อยนะเดี๋ยวดีมจะมาทำด้วยนะครับอืมโอเคครับทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับดวงโคตรเกลือดีมโคตรไก่นะครับผมโอ้ยโคตรเข้าอ่ะดีมโคตรเกลือดวงโคตรไก่เออเอาเรื่องอยู่นะคำคมบาดใจโอเคครับทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม